อธงเขาหาว่าเป็นกระเทย
ไอ้ธงมาอีกแล้วไงวะ
แฟนกับน้อง
หนูเหมือนตรงไหนนะแม่
เดี๋ยว
หนูชื่อธงเขาหาว่าเป็นกระเทยเรื่องอื่นไม่เคยเรียนรู้
อันเนี้ย
ชอบบีดวายกระตูหู ใครๆก็รู้เหตุผล มีเพื่อนกระทอน กะทิ อีกครั้งกะปิ
ใหญ่แล้วนะ
กระป๋อง ถึงจะเป็นเพื่อน หล่อซะด้วย
ดัดจริตจริง
ถึงจะเป็นเพื่อนรุ่นน้องธงไม่เคยขัดข้อง คิดคน แต่ธงก็เก่งในด้านธนู ใครๆก็รู้ ทุกคน
ไอ้ธง
ทำไมไม่ตัวหล่อจังเนี่ย
มึงมาก็แต๋วออกกันไอ้ธง
นะครับ
เดี๋ยวก่อนเลย
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ไอ้ธงนี่ใครเนี่ยมาด้วยวะเนี่ย
วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยว พง ไปรับรางวัลจากเพื่อนของ
ขอบคุณค่ะแม่
นี่ธงเพื่อนมึงอะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ